แนะนำบทอันนัสบทอันนัสเป็นบทมราดญา,ามีสามองค์การที่กล่าวถึงการพิชิตนครมักกะซึ่งทำให้มุสลิมได้รับเกียรติอิสลามได้แพร่หลายไปในคาบสมุทรอาหรับและได้ทำลายล้านการตั้งภาคีและการหลงทางให้หมดสิ้นไปด้วยการพิชิตครั้งนี้มนุษย์ได้พากันเข้ารับนับถือศาสนา,าของอัลลอฮ์เป็นหม,มู่ๆธงของอิสลามได้ถูกยกให้สูงขึ้น ละที่แห่งเจเว็ตและรูปปั้นได้อันตรธานสูญหายไปข่าวการพิชิตนครมักกะได้มีก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งนับได้ว่าเป็นหลักฐานอันชัดแจ้งถึงการเป็นนบีอย่างแท้จริงของท่านด้วยพระนามของ Al uh una, uh ha, อัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมออิดาจาอัลลอฮิวลฟเต เมื่อชัยชนะของอัลลอ์และพิชิตได้มาถึงแล้วและเจ้าได้เห็นประชาชนเข้าในาศาสนาของอัลลอฮ์เป็นหมู่จาหนัมู่ดังนั้นจงแท่สองสรดุดีด้วยการสรรเสริญพระผู้พิบาลของเจ้า และขออพัยโทษต่อพระรงองค์เถิดแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษเสมอ